จะพูดเลย
มันอร่อยขนาดมากเลยใช่ไหม
เห็นละ
อีกชิ้นหนึ่ง
เห็นแล้ว
อิ่มแล้วนะ ไม่ประหลาดใจมันก็กินไปเยอะเงิน หิวแล้วเดี๋ยวบอกกงกันแล้วกันนะ
เห็นแล้ว
ไม่เป็นไร ไป เดินเล่นได้ละ
อันนี้อะไรอ่ะ
Coffee.
สี
Coffee.
สี
ชิงไห่แล้วไอ้ไส้กรอกแดงกินสักชิ้นไหมครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
หืม
อันนี้อะไร
Coffee.
เฮ้ย คือภาษาไทยเลย ไม่รู้
กาแฟ
เอ้ย
กาแฟ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Coffee.
เฮ้ย
Copy.
เฮ้ย ไม่รู้จักเรื่องภาษาไทยเลย